สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาแบ่งปันวิธีทำดอกแพรรินลดาแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้แบบคู่นะคะอันนี้เราใช้แบบเส้นเดียวนะคะ วันนี้พี่พรพามาทำแบบเป็นคู่นะคะ ริบบิ้นค่ะ4คู่นะคะ ยาวอยู่ที่35เซนติเมตรค่ะ เราสลับสีแล้วทีนี้เราก็พับค่ะ พับเข้ามา10เซนติเมตร แบบนี้นะคะ เราก็กดให้เป็นรอยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาคู่ที่1ออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คู่ที่2ประกบคู่ที่1ค่ะ แล้วก็คู่ที่3ประกบคู่ที่2ค่ะ แล้วก็คู่ที่4ลอดกลางคู่ที่1คู่ที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ และใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ นี้พับตามความถนัดค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายสอดเข้าคู่แรกที่พับค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็กลับด้าน เราจะทำคู่ที่1ก่อนนะคะ คู่นี้ค่ะ จะริบบิ้นบิดมาทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ มันจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมค่ะ ใช้นิ้วโป้งประคองไว้ค่ะ จับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ ลักษณะนี้นะคะ หันปลายหาตัวแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ น้องจะมาในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้คู่ที่2ค่ะ จะริบบิ้นค่ะ หมุนมาทางด้านหลังค่ะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบน ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง ทีนี้แล้วก็ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ คู่ที่3ค่ะ จะริบบิ้นบิดมาทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนี้นะคะ หันริบบิ้นไปทางด้านหลัง ทีหนึ่งนี้ค่ะ แล้วก็สอดค่ะ คู่สุดท้ายค่ะ จะริบบิ้นมาทางด้านหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นขึ้นไปข้างบนค่ะ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดแต่งกลีบได้ค่ะ ทีนี้เราจะทำคู่นี้นะคะจับริบบิ้นค่ะ หมุนขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ค่ะใช้นิ้วประคองไว้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะนิ้วชี้คั่นไว้แล้วก็หันปลายเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดเข้าตรงใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะออกมาข้างหลังนะคะแบบนี้นะคะ นี้เราจะใช้ประคองตัวนี้ไว้ค่ะ แค่นี้นะคะดึงมาลักษณะนี้ค่ะ เอา คู่ต่อไปค่ะจะริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนค่ะใช้นิ้วโป้งก็ได้ค่ะประคองไว้แล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองตรงนี้ไว้แล้วก็ดึงค่ะค่อยๆดึงมาค่ะ ลักษณะนี้ค่ะแล้วเราก็จัดกลีบอีกทีนึงค่ะ จับริบบิ้นคือบิดขึ้นไปข้างบนค่ะใช้นิ้วโป้งประคองไว้หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองแล้วก็ดึงค่ะ จับริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนค่ะนิ้วโป้งประคองไว้หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอด แบบนี้นะคะ ก็มาจัดกลีบ มาดึงกลีบให้มันเท่ากันค่ะ ทีนี้เราจะทำคู่นี้นะคะจับริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนลักษณะนี้ค่ะอ้อมกลีบตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็หันริบบิ้นไปทางด้านหลัง บิดไปทางด้านหลังนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบ ใต้กลีบที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้นะคะ กลีบริบบิ้นน้องจะโผล่มาทางด้านหลังค่ะ เราก็จะดึงลักษณะนี้นะคะ ตัวที่สองค่ะจะริบบิ้นบิดขึ้นไปข้างบนค่ะอ้อมตรงกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็หันริบบิ้นค่ะไปทางด้านหลังบิดไปทางด้านหลังหันปลายเข้าหาตัวเอง สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเรามีแหนบก็ใช้แหนบหรือว่ามีที่หนีบก็ใช้ที่หนีบให้กอญาใช้ที่หนีบค่ะ แล้วก็จะออกดันออกมาอย่างนี้นะคะ สอดออกมาลักษณะนี้ คู่ที่สามค่ะจะริบบิ้นบิดไปข้างบนค่ะ แล้วก็ อ้อมสามเหลี่ยมแล้วก็หันริบบิ้นไปทางด้านหลัง หันไปเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอยากทำง่ายเราตัดปลายริบบิ้นให้มันเท่ากันก่อนก็ได้นะคะ จะง่ายขึ้นนะคะ จับริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนค่ะอ้อมตรงกลีบสามเหลี่ยมตัวนี้หันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็หันปลายหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาจัดกลีบ พอเราได้กลีบลักษณะนี้แล้วเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ใส่ลูกปัดเสร็จแล้วนะคะแต่พี่พอจะใส่ลูกปัดตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะดอกแพรรินลดานะคะถ้าเพื่อนที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ